สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับกลับมาเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาที่ จะเรียกว่าเรามีนัดหมายกันก็ว่าได้เลยนะครับในช่วงที่เราจะได้นำอัลกุรอานมาพูดคุยมาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับที่สำคัญนั่นก็คือทำความเข้าใจในบริบทของอัลกุรอานไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะได้นำ อัลกุรอานนำ นำอัลกุรอานนั้นสู่การปฏิบัตินะครับโดยที่เรานั้นได้ ศรัทธา นะครับแล้วก็ เชื่อมั่น นะครับว่ากุรอานนั้นคือธรรมนูญ กุรอานนั้น คือทางรอดและทางนำของพวกเราทั้งหลายนะครับดังนั้นสิ่งที่อยากที่จะได้บอกกล่าวนะครับก่อนที่เราจะได้เริ่ม ในอายะห์ถัดไปนะครับนั่นก็คือให้เรานั้นพยายามบอกตัวเองเสมอนะครับว่าทำอย่างไร ให้กุรอานนั้นมาอยู่ในระบบการดำเนินชีวิตรายวันของพวกเราทั้งหลายนะครับนี่เป็น บทแรกหรือเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่จะ ดูถึงวิธีการบริหารจัดการ นะวันเวลาที่พระองค์นั้นได้มอบให้กับพวกเราทั้งหลาย เราบริหารจัดการได้อย่างไรเราบริหารจัดการได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็อยู่ที่เราทุกๆคนนะครับอย่าเพิ่งได้สรุปวันนี้ว่าทำไม่ได้เนื่องจากภารกิจของเวลานะบางท่านอาจจะเป็นนักธุรกิจที่บอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงยังน้อยไปเพราะเวลาไม่พอในการทำธุรกิจตรงนี้แหละครับพี่น้อง นะทำอย่างไรให้เรานั้นได้คิดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ให้กุรอานนั้นมีส่วนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันของเราให้ได้นะครับเอาละครับพี่น้องนะฮะมาต่อเนื่องเลยนะครับเราอยู่ในซูเราะห์ฟาติรนะครับยุสที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้ต่อเนื่อง ในอายะห์ที่ยี่สิบสองนะครับ ถ้าความในตอนที่แล้วนิดหนึ่งนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาปามแปลงคู่ๆนะครับระหว่างคนตาบอดกับคนที่มองเห็นนะครับแล้วก็ความสว่างกับความมืดมนนะความร้อนกับความ ร่มเย็นในในในแสงเงานะครับทั้งหมดเหล่านี้ที่อัลลอฮ์เปรียบเทียบให้เห็นเพื่อให้รู้ว่า ผู้ที่ศรัทธานะครับและผู้ที่ปฏิเสธมันจะเท่าเทียมไหมนะการปฏิเสธกับการมีอีมานเนี่ยนะครับมันจะเท่าเทียมกันกันนั้นหรือนะครับเพื่อได้ให้รู้ว่านี่คือข้อแตกต่างนะครับ และอันสุดท้ายที่บอกนะครับนั่นก็คือข้อเท็จจริงกับความสัจจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะการหลอกลวงการที่เชื่อในอารมณ์เชื่อใน เขาเรียกสิ่งที่มันไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรกับสิ่งที่สัจธรรมและมันเป็นสิ่งที่จะต้องกำเนิดเกิดขึ้นอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับต่อมานะครับอายะห์ที่ยี่สิบสองอัลลอฮ์ก็ยังได้บอกให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ถึงข้อแตกต่างที่บอกว่าวะมายัสตวิลอะฮยาวะลัลอัมวาต อัลลอฮ์เปรียบเทียบและบอกย้ำบอกว่าและ การมีชีวิตกับการตายเนี่ย มันจะเท่าเทียมกันกันนั้นหรือพี่น้องลองดูการเปรียบเทียบที่พระองค์ให้นะครับ พระองค์เปรียบเทียบคำว่ามีชีวิต กับคำว่าความตาย นะก็คือมีชีวิตหมายถึงผู้ที่มีสติปัญญา และความตายก็คือผู้ที่เขลา นะยังจมปักกับ สิ่งล่อลวงต่างๆและคิดว่าตัวเองฉลาด นะคือความเขลา เปรียบเทียบความเขลาก็คือการตายวันนี้เรามีชีวิตครับยังไม่ได้ตาย เรามีชีวิตเดินอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้คิดทำอะไรได้หลากหลายความอัจฉริยะในดุนยาเราเยอะแยะมากมายแต่เขลาตรงนี้ก็คือเขลาในเรื่องศาสนาเขลาในเรื่องการที่จะได้รู้จักพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง ส่วน อะฮยะ การมีชีวิตในโลกดุนยานี้หมายถึงคนที่มีสติ นะนั่นก็คืออาจจะไม่ได้ฉลาดเหมือนใคร ในโลกดุนยานี้แต่เขาเล็งเห็นถึงเป้าหมายของชีวิตในโลกดุนยานี้ เขาเล็งเห็นเขาเข้าใจถึงว่าบทสุดท้าย จุดจบอันสุดท้าย นะครับเป้าหมายสุดท้ายที่จะต้องเดินไปถึงนั่นพร้อมกันด้วยกันนั้นคืออะไรครับ คือข้อพิพากษาคำพิพากษาหรือวันกิยามะห์นั่นเอง นะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะลายัสตวิลอะฮยาวัลอัมวาตอินนัลลอฮะยุสมิอุมัยยะชาพระองค์จะให้ใครที่พระองค์ทรงประสงค์นั้นได้รู้ได้ได้ยินได้ตระหนักได้เข้าใจ นะครับถึงฮิดายะห์ถึงข้อคิดต่างๆพี่น้องลองดูครับว่า คำพูดเดียวกันเลยนะ เวลาเราพูดนายกอาจจะเข้าใจลึกซึ้งในความเข้าใจนั้นและคำพูดเดียวกันเราไปพูดกับนายขอ แต่นายขอรู้สึกไม่เข้าใจ รู้สึกมึนๆไม่เข้าใจเพราะอะไร ทั้งๆที่ก็เป็นคำพูดอย่างเงี้ย ดังนั้นให้รู้ว่าฮิดายะห์การชี้นำทางจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราไม่เปิดใจรับ ถ้าเราไม่เปิด ไม่เริ่มที่จะศึกษาไม่เริ่มที่จะเรียนรู้นะครับเปิดใจเปิดความคิดในการเรียนรู้นั้นมันก็เป็นไปไม่ได้อินนัลลอฮะยุสมิอุมัยยะชานะฮะถ้าใครต้องการอัลลอฮ์จะเป็นผู้ที่จะให้เขาตาได้ได้ได้เข้าใจนะได้ตระหนักตามที่พระองค์ทรงประสงค์วะมาอันตะบิมุสมิอินมันฟิลกูบูร และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าท่านไม่สามารถที่จะให้คนในกูโบร ได้ยินได้แปลว่าไม่สามารถให้คนตายได้ยินได้ คนตายคืออะไรครับคนตายคือคนที่เขาปิดกั้นตัวเองปิดใจปิดความคิดปิดสมอง ปิดความรู้สึกที่จะไตร่ตรอง รับฟัง พิจารณา คำตักเตือนต่างๆข้อคิดต่างๆที่เราให้กับเขา นะ ไม่มีใครปิดกั้นเราครับนอกจากตัวเราเอง นะ อย่ามาบอกอย่ามาสอนมันทำอะไรไม่ได้มัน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 เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวไม่ได้มันนู่นมันนี่ เราปิดกั้นตัวเราเอง ทั้งๆที่เราก็รู้ นะครับว่าสุดท้าย สุดท้าย นะครับเราทุกคนก็ต้องมีวาระที่จะต้องจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปแต่ด้วยอะไรล่ะครับที่ทำให้เรานั้นมองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ดังนั้น อัลลอฮฺศอลาได้บอกเพื่อให้เราเตือนสตินะครับที่บอกว่ามาอันตะบิมุสมิอินมันฟินกูบูรนะถ้าคนคนนี้อัลลอฮ์ปิดใจแล้วด้วยกับการที่เขาไม่อยากที่จะรับ เขาเลือกที่จะไม่รับอัลลอฮ์ปิดใจเขานั้น ท่านก็ไม่มีความสามารถที่จะได้ให้เขานั้นได้รับฮิดายะห์หรือเอ่อให้เขานั้นได้ได้ยินในข้อคิดหรือในในเอ่อเรื่องราวที่จะทำให้เขานั้น รู้ เข้าใจ เรื่องของศาสนา นะครับที่เราเรียกกันว่าอัลลอฮ์ปิดตายหัวใจ นะอัลลอฮ์ปิดตายหัวใจด้วยกับพฤติกรรมของคนเหล่านั้นเองนะครับอินอันตะอิลลานาซีรอัลลอฮ์บอกแท้จริงท่านก็ไม่ใช่อะไรนอกเสียจากเป็นผู้ที่เตือนเท่านั้น พี่น้องครับอันเนี้ยให้เราเข้าใจอัลลอฮ์ศอลาบอกกับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้รู้ว่าท่านนบีมาเพื่อตักเตือน ไม่สามารถที่จะได้มาบังคับหรือมาชี้นำหรือเรียกกันว่ามาสั่งให้ใครทำนู่นทำนี่ตามมันไม่ใช่ เตือน หน้าที่เตือนมันก็สะท้อนมาถึงพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นอุมมะห์หรือประชาชาติรับ งานต่อจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามีหน้าที่เตือนเรามามีหน้าที่บอกเรามีหน้าที่สอนเรามีหน้าที่แนะนำ ชี้นำ นะครับส่วนเขาคนนั้นที่เราชี้นำเขาคนนั้นที่เราบอกเขาจะเชื่อไหมเขาจะปฏิบัติไหมจะเขาจะเข้าใจไหมอันนั้นเป็นเรื่องของเขา เราต้องอินอันตะอิลลานาดีร นะท่านก็เป็นผู้ที่ ไม่ได้เป็นอื่นใดนอกเสียเป็นผู้ที่ตักเตือนเท่านั้นนะครับต่อมาอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุได้บอกว่าอินนาอัรซัลนากะบิลฮักกิบะชีรอวะนะซีรอ บอกว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุถูกส่งมา อินนาอัรซัลนากะ แท้จริงเราได้ส่งท่านมาคือท่านกำหนดให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุเป็นอะไรครับบิลฮักอันนี้แน่นอนนะฮะได้ส่งมาเป็น ด้วยสัจธรรมนะครับไม่ใช่บังเอิญ ไม่ใช่ว่าว่ารวมพลพรรคกันแล้วก็แต่งตั้งกันไม่ใช่พระองค์อัลลอฮฺแต่งตั้งด้วยสัจธรรม บะชีรอวะนะซีรอนะครับเป็นผู้ที่มาแจ้งข่าวดีเป็นผู้ที่มาบอกนะว่า ผลรางวัลของคนที่เชื่อของคนที่ศรัทธาของคนที่ยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงของคนที่ปฏิบัติศาสนาอย่างถูกต้องนั้น รางวัลของเขาคืออะไรมาแจ้งข่าวดีวะนาซีรอ และเป็นผู้ที่มาตักเตือน ให้เกิดการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องลองดูนะครับว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นรอซูลที่อัลลอฮ์ศ็อลลัลได้ ได้ได้ส่งมาได้กำหนดนะครับ ให้ท่านนบีนั้น มาเป็นผู้ที่จะได้นำสารต่างๆนะครับ คำสั่งของอัลลอฮ์ แบบอย่างนะครับบวกกับวิถีชีวิตที่มันสอดคล้องกับอัลอิสลาม มาสอนมาบอกทั้งหมด นะ แล้วก็แจ้งข่าวดีให้เรามีกำลังใจ ให้รู้ว่าถ้าเราทำสังคมอาจจะปฏิเสธและบอกว่าไม่ใช่เป็นความสำเร็จของชีวิตเพราะทำอะไรไม่ได้นะนั่นคือสังคมพูดแต่ข่าวดีที่ท่านนบีบอกเราว่าถ้ายืนหยัดในหลักการมั่นคงในหลักการในการปฏิบัติในเรื่องราวของศาสนาเชื่อมั่นในอัลลอฮฺศ็อลลัลข่าวดีของพวกเขาเขาจะได้รับรางวัลเป็นสวรรค์เป็นการตอบแทน เห็นไหมฮะนี่คือข่าวดีที่เราจะเห็นว่าในอดีตเราบรรดาซอฮาบะห์ ทำไมครับไม่เคยที่จะหวั่นไหว ต่อคำบอกของกุฟาริมักกะห์ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของการมีชีวิตที่ดีงามในเรื่องของความสุขสบาย มีอำนาจมีบ้าน นะฮะมีอะไรต่อมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีแล้วมันก็เห็นภาพว่าใช่รู้ดูเหมือนมีความสุขดูสุขสบายดูว่าอยากจะได้อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไป นะวันนี้ เราเห็นภาพนั้นไหมครับเราก็เห็น ภาพนี้แหละครับมันเป็นบททดสอบ ว่าเราจะยืนหยัดไหม ในคำสั่งของอัลลอฮ์ในแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมข่าวดีที่ท่านนบีมาบอกเราว่าถ้ายึดเอาแล้วปฏิบัติตาม ข่าวดีที่จะมีก็คือระสวรรค์นั่นคือการตอบแทนในวันข้างหน้าซึ่งมันเราศรัทธาเรายอมรับนะครับวันแห่งการตอบแทนอยู่แล้ว วันสิ้นโลกอยู่แล้วนะครับดังนั้นนี่คือข่าวดีที่ที่ ท่านนบีได้ได้ส่งได้ถูกส่งมามาบอกกับพวกเราทั้งหลายวะนาซีรอและยังได้เป็นผู้ที่ตักเตือนอะไรควรอะไรเราต้องเรามัดระวังเรื่องอะไรนบีก็เตือนเราถึงแม้ว่าคำเตือนนี้ ท่านนบีได้เตือนมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแต่ก็ยังได้ได้ได้มีข้อคิดในวันนี้ และแน่นอนถึงวันกิยามะห์ที่เราทุกคนก็จะได้ข้อคิดต่างๆนะครับในเวลาที่แตกต่างกันนะครับให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีเตือนพวกเราทั้งหลาย บอกพวกเราทั้งหลายนะครับ วะอิมมินอุมมะตินอิลลาคาลาฟีฮานะซีรนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับว่าไม่มีประชาชาติใดเลยนะครับหมายถึงในอดีตนะ เนี่ยที่ผ่านมาไม่มีประชาชาติใดเลยนะครับนอกเสียจากทำไมครับ อัลลอฮ์ส่งผู้ตักเตือนมาก็คือส่งรอซูลมาบอกกับพวกทั้งหลาย นั้นจะบอกไม่ได้ว่าฉันไม่รู้ ไม่ได้ นะข้อนี้ตัดข้อปฏิเสธทิ้งไปเลยเพราะอัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจนว่าไม่มีประชาชาติใดไม่มีช่วงใดเลยที่ที่ไม่ได้มีผู้ตักเตือนมาบอกนอกเสียอัลลอฮ์ส่งมาหมดนะครับส่งมาหมดในกุรอานบอกว่ายี่สิบห้าท่าน นะรอซูลนะครับ โดยจริงๆแล้วมีมากกว่านั้น นะฮะแต่ที่ถูกกล่าวไว้นั้นกุรอานดังนั้นให้พึงรู้ว่าในโลกใบนี้ในทุกมุมของโลกที่อยู่ตรงไหนที่มีมนุษยชาติเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่ง บรรดารอซูลส่งผู้ตักเตือนไปยังประชาชาติของพวกเขาเพื่อเป็นการตักเตือนให้เขารู้ให้เขาตระหนักนะครับรู้ว่าพระเจ้าที่แท้จริงคือใครควรจะต้องเชื่อใครอย่างไรวันนี้พี่น้องครับ เรามาถึงในยุคที่โซเชียลเยอะแยะมากมายเราก็ควรจะเข้าใจนะครับแต่วันนี้เราไม่เข้าใจไม่ได้ยินไม่รู้ไม่ใช่เพราะไม่มีใครมาบอกเพราะเราไม่ใฝ่ไม่อยากไม่ค้นคว้าไม่พยายามไม่ตะเกียกตะกายที่จะรู้ที่จะได้เข้าใจว่าอะไรคือความจริงความเท็จจริงอะไรคือสิ่งที่แท้จริงและอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องต่างหากนะครับ ถัดไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินยุกัซซิบูกะอันนี้เป็นกำลังใจ เวลาทำงานทั้งหมด ยกตัวอย่างทั้งหมดนะครับอย่าลืมนะครับถึงแม้จะเป็นรอซูลนะครับบททดสอบที่อัลลอฮ์ประทานให้กับบรรดารอซูลก็ยิ่งใหญ่แล้วหนักมากกว่าเรา นะกำลังใจที่อัลลอฮ์ให้กับบรรดารอซูลทั้งหลาย นะรวมมาถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการที่ให้ได้รู้ได้ทราบถึงพฤติกรรมการกระทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและแน่นอนมันต้องเป็นถึงอนาคตด้วยนะครับนั่นก็คืออะไรครับวะอินยุกัซซิบูกะฟะกัดกัซซะบัลลซีนะมินกับลิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านนบีว่าถึงหากแม้นว่าคนกลุ่มนี้บรรดากุฟาริมักกะเหล่านี้ผู้ปฏิเสธเหล่านี้นั้นเขาปฏิเสธท่าน ไม่ยอมรับท่าน ไม่เชื่อฟังในคำตักเตือนของพวกท่านทั้งหลายของพวกท่านของท่านนบีนะครับฟะกัดกัซซะบัลลซีนะมินกับลิฮิมพึงรู้ไว้แท้จริงชนก่อนหน้านี้กลุ่มชนก่อนหน้านี้ประชาชาติก่อนหน้านี้ผู้ซึ่งพวกเขาก็เคยปฏิเสธรอซูลของพวกเขามาแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับ นี่คือกำลังใจทำไมถึงบอกกำลังใจล่ะครับเพราะให้รู้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนแรก และไม่ใช่คนสุดท้าย ของการจะถูกปฏิเสธในการบอกกล่าวเรื่องราวของศาสนา ตรงนี้ครับพี่น้องเราจึงได้ข้อคิดจากอายะห์ที่บอกว่าเวลาเราเริ่มทำงานศาสนาเวลาเราเริ่มจะสอนศาสนาเวลาเราเริ่มจะแนะนำเรื่องศาสนา ตามแนวทางหรือแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่เราจะเจออะไรครับข้อปฏิเสธคำต่อต้านคำกระแนะกระแหนการเปรียบเทียบ นะในยุคนี้เขาเรียกการเปรียบเทียบระหว่างอยู่กับศาสนาแบบยาจกกับอยู่แบบกับกับอย่างอื่นที่มั่งคั่งมันก็ภาพมันเห็นอย่างนั้น ความต้องการเราก็ต้องการแบบนั้น นี่แหละครับดังนั้นพึงรู้ไว้ว่า วันนี้ถ้ามีคนปฏิเสธไม่ยอมรับไม่เห็นด้วยกับงานศาสนา ไม่แปลกเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนปฏิเสธ ก่อนหน้านี้ก็มีคนต่อต้านก่อนหน้านี้ก็คนไม่เห็นด้วยก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างที่อัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุบอกและให้กำลังใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าวะอินยุกัซซิบูกะฟะกัดกัซซะบัลลซีนะมินกับลิฮิม และอะไรล่ะครับญาอัตฮุมรุซุลุฮุมบิลบัยยินาตวะซุบุรวัลกิตาบิลมุนีร บอกด้วยครับที่บอกว่าอะไรครับพวกเขาทั้งหลายนั้นญาอัตฮุมรุซุลุฮุมบรรดารอซูลของพวกทั้งหลายก็ มานำอะไรความชัดเจนบัยยินาตความชัดเจนความละเอียดอ่อนอะไรทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมาบอกกับพวกเขาทั้งหลาย นะไม่ใช่อยู่ๆมาไม่ใช่ก็ขั้นตอนเราจะเห็นในกุรอานก็บอก นะ บรรดารอซูลก่อนนี้ก็บอกฉันคือคนในหมู่บ้านของพวกท่านไงฉันก็คือลูกหลานของพวกท่านไงวันนี้มาบอกก่อนที่จะบอกเรื่องราวของศาสนาทุกคนยอมว่านี่คือญาตินี่คือหลานนี่คือ วงในตระกูล นะครั้งที่พูดเรื่องศาสนาปุ๊บก็เริ่มจะปฏิเสธเริ่มจะไม่รู้จักแล้ว เห็นไหมฮะดังนั้นบรรดารอซูลของพวกเขาทั้งหลาย ในประชาชาติก่อนหน้านี้ก็มามาอะไรครับได้นำคัมภีร์มาบอก นำคัมภีร์นำแสงสว่างนำ สิ่งที่ดีจะทำให้เขานั้นได้รอดพ้นจากบทลงโทษในวันแห่งการตอบแทนมาบอกมาชี้แจงอย่างชัดเจนนะ ทุก รอซูลทุกท่าน ทุกยุคทุกสมัยมีหมดเลย นะไม่ว่าจะเป็นเตารอดนะคัมภีร์เตารอดคัมภีร์อินญีลคัมภีร์ซะบูรและคัมภีร์อัลกุรอาน ก็มามาเรื่อยๆ สิ่งที่เจอคืออะไรครับปฏิเสธไม่ยอมรับ นะ แล้วก็เขาเรียก ต่อต้าน ก็จะเกิดมาเป็นระยะระยะนั้นวันนี้พี่น้องจากอายะนี้เราได้อะไรล่ะครับเราได้ข้อคิดและเราได้เข้าใจว่าวันนี้ถ้าเรายืนหยัดในเรื่องราวของศาสนา ไม่ว่าเราจะอยู่อาชีพใดก็แล้วแต่ถ้าเรายืนหยัดเรายังคงยืนหยัดในเรื่องศาสนาสิ่งที่เราจะเจอก็คืออาจจะคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่ต่อต้านคนที่กระแนะกระแหนคนที่บูลลี่มันก็มีเยอะพึงรู้ครับว่าเราไม่ใช่คนแรกที่เจอและเราไม่ใช่คนสุดท้ายที่เจอด้วย มันก็เจอมาก่อนหน้านี้หนักกว่าเราอีกต้องเยอะแยะมากมายเขายืนหยัดจนกระทั่งศาสนาอิสลามมาถึงเราวันนี้แล้ววันนี้เราจะท้อแท้กันนั้นหรือวันนี้เราจะสิ้นหวังกันนั้นหรือวันนี้เราจะคิดว่า มันต้องจบที่เรากันนั้นหรือ และคนหลังจากนี้จะรู้จักเรื่องศาสนาจากเราได้อย่างไรถ้าวันนี้เราสิ้นหวังเราหมดหวังและเราท้อแท้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับในอายะห์ถัดไปที่บอกว่าซุมมะซุมมะอะคอตุลลซีนะกะฟะรู นะให้บอกว่าหลังจากเตือนแล้วนบีบอกแล้วแล้วพวกเขาปฏิเสธไม่ยอมรับ นะมีรอซูลมามีคัมภีร์มาบอกทุกอย่างมาสุดท้ายอะไรครับซุมมาซุมมาอัคตุลลซีนะกะฟารูหลังจากนั้นฉันได้ขจัด นะกำจัดคนเหล่านี้ไปบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านี้ไปในแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยที่เกิดขึ้น อัลลอฮ์ทำลายล้างคนปฏิเสธเหล่านี้ก็เราจะเห็นในยุคของนบีนูฮ์ก็ดีนบีลูตก็ดีนะครับนบีซอเลห์ก็ดี นะแต่ละยุคแต่สมัยคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ได้จัดการ ทำลายล้างฟะไกฟะกานานากีร และเขาจะปฏิเสธอะไรเล่า จะปฏิเสธอะไรอีกตัวอย่างมีแบบอย่างมีขั้นตอนทุกอย่างมีหมดเลย นะถ้าตรงนี้เราคิดสักนิดนะครับว่า วิชาการ ประสบการณ์แบบอย่าง นะความรู้ถูกสอนมาเป็นเขาเรียกเป็นระยะระยะ นะจะว่าพิสูจน์ได้ก็ว่าได้นะครับจะว่าเห็นก็เห็นนะครับแต่ไฉนเลยมายิ่งยุคหลังๆก็ถึงทำไมถึงไม่เชื่อทำไมถึงไม่ฟังฟะไกฟะกานาปฏิเสธอย่างไร เขาจะปฏิเสธข้อผิดพลาด อย่างไรผลของคนที่ปฏิเสธและต่อต้าน รอซูลของพวกเขา ไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงสุดท้ายเป็นอย่างไรนะเขาจะปฏิเสธสิ่งต่างๆเหล่านี้กันนั่นหรือเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและมีจริงที่เราได้เห็นสัมผัสได้และเห็นได้ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกและเตือนพวกเราทุกๆคนจากอัลกุรอานที่บอกว่าเป็นธรรมนูญและเป็นทางรอดและเป็นทางนำให้กับมวลมนุษยชาติเราก็สามารถที่จะได้ข้อคิดและสามารถที่จะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป ประยุกต์หรือแม้กระทั่งไปปฏิบัติในชีวิตของพวกเราทุกๆคนครับเอาละครับพี่น้องเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์